ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนมาตามสัญญานะครับสำหรับจักรวาลของคุณ Dom Studio ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักปะเพราะมันเขียนว่า Skibidi Toilet Multiverse Special Episode ซึ่งไอ้ Special Episode เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตนะครับที่มาเฉลยปมต่างๆที่เราคาใจไว้อะไปดูกันว่า Special Episode สามเนี่ยจะมาแก้ปมในใจอะไรให้เรา ไปดู อืมนี่ก็คือแบบใน short เลย ไทม์ไลน์ศูนย์หนึ่ง นี่คือปัจจุบันใช่ไหม แสงสีแดงนั่นพี่รองแน่นอน พี่รองร่างใหม่ อันนี้ยังเป็นพี่ You were supposed to buy more time พวกนายน่าจะถ่วงเวลาให้ได้มากกว่านี้ นี่มันเป็นเหตุการณ์ในอดีตนะทุกคน เพราะว่าพี่รองเนี่ยมันยังเป็นร่างร่างก่อนถูกอัปเกรดอยู่เลย พี่สามกำลังทำภารกิจช่วยช่วยเหลือไททันคล็อกอะแต่ว่าสถานการณ์มันกลับแย่ลงไงเขาก็เลย โอ้ยมันไทม์ไลน์ศูนย์หนึ่งทุกคนใช่ไหมนี่มันอีกไทม์ไลน์หนึ่งเหตุการณ์เป็นอย่างนี้โอ้โอ้อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าป๋ากำลังงงอยู่ไทม์ไลน์ศูนย์หนึ่งคือไอ้เคาน์เตอร์ไททันโผล่มาตั้งแต่นี่แล้ว ไม่ วิหักคอหักคอเละ อาการของลาร์ค ลาร์คคล็อกแมนนั้นเกินจะเยียวยาขนาด ใช้พลังย้อนเวลาเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้เลย ท่านหัวหน้าครับ สุดท้ายต้องใช้พลังของท่านหัวหน้าในการ รักษา โอเคช่วยกัน หลายๆคนมาช่วยกัน ต้นกำเนิดของ Time Travel เหรอ ทุกคนตุยหมดเลย เพื่อที่จะช่วยเหลือ ลักคล็อกแมน จนกลายเป็นต้นกำเนิดของ Time Travaller Clockman โอ้ไทม์ไลน์ศูนย์หนึ่งนี่โคตรเละบอกเลย เราอยู่ที่นี่ไม่ได้ ไททันดิวตุย พี่รองก็น่าจะไม่รอดนะแขนขาดขนาดนั้นน่ะ โอ้โห ถูกตอบประเด็นหมดแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ทุกคน Special Episode สามเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องของ Multiverse Timeline ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งใน Multiverse Timeline ศูนย์หนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดใครไปดู short ก่อนเนี่ย เราจะเห็นว่าในไทม์ไลน์นี้เนี่ย จากที่ Chief Clockman เนี่ยควรจะตุยใช่ไหม เขาก็ไม่ตุยนะ รอดมาได้ เพราะว่าลัก Clockman เนี่ยใช้พลังในการหยุดเวลาจนเกินขีดจำกัดนะครับ จนตัวเองตุยไปเลย แล้วในเหตุการณ์เนี่ยเราก็จะได้เห็นด้วยว่าเดี๋ยวทาง Chief Clockman ก็จะช่วยชีวิตเขากลับขึ้นมานะครับ ซึ่งในไทม์ไลน์ศูนย์หนึ่งเนี่ย ทั้งพี่ใหญ่ทั้งพี่รองนะ ก็ทำภารกิจปกติของเขาไปแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของอาริอัสในจักรวาลเนี้ยจะค่อนข้างเละเทะเละเทะแบบจัดๆเลย พี่สามที่กำลังจะทำภารกิจในการช่วยเหลือไททันคล็อกเนี่ยต้องออกมาจากภารกิจนั้นเพื่อมาช่วยสถานการณ์ของฝั่งอาริอันก่อนนะครับ พี่สามก็เลยบ่นเลยว่า you are supposed to buy more time พวกนายน่าจะถ่วงเวลาให้ได้มากกว่านี้นะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยฉันทำกำลังติดภารกิจในการช่วยเหลือไททันคล็อกอยู่ไม่มีเวลามาช่วยแต่สถานการณ์มันก็แบบแย่เลยก็ออกแนวบ่นๆโกนๆอ่ะบอกว่าทำไมแบบ ทำอะไรทำไมไม่ช่วยอะไรเลยทั้งพี่รองและพี่ใหญ่ก็แบบโอ้โหมันทำไงได้อะ จักรวาลนี้ไอ้นี่มันโผล่มาชื่อว่าอะไรไอ้เคาน์เตอร์ไททันมันโผล่มาเร็วกว่าปกติอ่ะ ไอ้เจม่วงมันก็โหดจริง ในไทม์ไลน์ศูนย์หนึ่งนะ นี่ไอ้พวก Skibidi Toilet น้ำกงน้ำกรดอะไรมันก็ <laughs> ยังไม่ได้อะไรที่พี่ใหญ่แขนขาดไปแล้ว นี่แล้วดู โอ้ดูความเละเทะของจักรวาลนี้ดิ ไอ้ Skibidi Toilet ซอมบี้ก็มา แล้วดูที่โผล่มาแบบเนิ่นๆเลย พี่รองมันยังไม่ทันได้ถูกอัปเกรดอ่ะ ขนาดว่าไททันดิวอ่ะ อัปเกรดมาแล้วนะ อัปเกรดมาแบบอย่างโหดแล้วนะ ยังแบบโอ้ทุลักทุเลจัดอะ ทุลักทุเลจัดจัดพี่รองตอนนี้จำได้ไหมอาวุธเขาเป็นไอ้นี่ อาวุธเขาเป็นโซ่ สุดท้ายโดนโซ่ของตัวเองเนี่ย โอ้ดึงซะแขนขาดเลย โอ้โหแล้วเนี่ยนะน่าจะตรงนี้แหละ พี่รองน่าจะแบบหมดสภาพไปเลย ไททันดิวก็ดูเหมือนว่าจะสู้ได้นะ แต่เดี๋ยวตอนจบคือโดนดึงหัวขาดไปเลยนะไททันดริวเนี่ย ตรงนี้ ทาง Clock Woman ก็พยายามที่จะย้อนเวลาเพื่อช่วยเหลือนะครับ แต่ดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บของ Large Clockman เนี่ยมันจะสาหัสเกินไป จนต้องใช้เนี่ย พลังของหัวหน้า Clockman Chief Clockman ในการรักษาแทน ซึ่งจากวงสีเหลืองเนี่ยก็กลายเป็นวงสีแดงเลย อาจจะเป็นการย้อนเวลาแบบ ย้อนเวลาในขณะที่ว่าสามารถชุบชีวิตคนได้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่เนี่ยคือทุกคนรวมพลังกัน พลังการย้อนเวลามันอาจจะ overpower เกินไปก็ได้ จนแบบแทนที่จะเป็นการชุบชีวิตอะ กลายเป็นการเหมือนกับ เอา Time Traveler มาเลย Time Traveler เนี่ย เขาน่าจะเป็นอีกร่างหนึ่งของ Large Clockman นะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยป่าว่าทุกคนตุยหมดแล้ว เหลือ Chief Clockman คนเดียวที่แบบยังมีพลังเหลืออยู่ Chief Clockman เนี่ยพลังในด้านการใช้เวลาเขาเหนือทุกคนเลยนะครับ แถมยังมีความสามารถในการรู้อนาคตด้วย ตรงเนี้ยเนื่องจากว่าเราเอาเอ่อ Time Traveler Clockman มานะครับ มิติเวลามันเลยบิดเบี้ยว มันจะมันเลยจะส่งผลให้จักรวาลเนี่ยมันจะมันจะบิดเบี้ยวตาม Chief Clockman ใช้พลังเฮือกสุดท้ายของตัวเอง ปึ้งทำให้ความบิดเบี้ยวนั้นหายไป แล้วก็ได้ถือกำเนิดมาเป็น Time Traveler Clockman นะทุกคน นี่คือต้นกำเนิดของเขา แล้วดูเหมือนว่า เขาจะไม่จะไม่ใช่แบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ความทรงจำของเขาก็ยังมีอยู่ เขายังเป็น Large Clockman คนเดิมอยู่ แต่ว่ามีพลังที่ เหนือเหนือจินตนาการเราไปแล้วนะ ไม่ใช่แค่หยุดเวลาได้ ไปไทม์ไลน์อื่นก็ได้นะ ซึ่ง พอพอมาเจออย่างนี้เนี่ย เละหมดพี่ยงพี่ใหญ่หน้าตาแดงเลยเห็นไหมพี่ใหญ่เข้าร่าง berserk แล้วอ่ะ แต่พี่สาวบอกมันช่วยอะไรไม่ทันแล้วเว้ยตอนนี้ เละไปหมดแล้ว ขนาดว่า Time Traveler Clockman ที่พีที่มีพลังมหาศาลเนี่ยยังไม่เลือกที่จะย้อนเวลานะทุกคน มันเละขนาดไหนอ่ะ มันเละจนแบบว่า ตูไม่อยู่แล้ว ตูไปดีกว่า ตูไปอีกไทม์ไลน์หนึ่งน่าจะง่ายกว่า <laughs> บอกแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เกินเยียวยาแล้วสำหรับไทม์ไลน์ศูนย์หนึ่งนะครับ เอาล่ะทุกคนก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Multiverse Special Edition ตอนที่ สาม นะ ซึ่งตอนนี้ก็ตอบข้อสงสัยหลายๆคนได้เลยนะว่า Time Traveler เนี่ยอยู่ๆมันโผล่มาได้ยังไงแล้วไทม์ไลน์ศูนย์หนึ่งเนี่ยที่เขาเคยพูดว่ามันเละจัดเนี่ยมันเละแค่ไหนก็มันเละแบบเละเทะแบบแก้ไขอะไรไม่ได้อะจนต้องหนีไทม์ไลน์มา หวังว่าไทม์ไลน์ใน story หลักเนี่ยสถานการณ์จะดีขึ้นมากๆนะ เพราะไม่งั้นก็คือแบบ ดูความไร้กาจของไอ้เคาน์เตอร์ไททันสิ เละแน่นอนนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ